นะครับผมก็ได้จะเดินทางไปหาเฮียท่านหนึ่งครับซึ่งเฮียท่านนี้นะเป็น เฮียที่สมัยก่อนหาพระตามบ้านเก่งมากแล้วก็ผมไม่ได้พบเจอเขานานมากเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ย้ายร้านอยู่พระรามห้าเพราะสมัยก่อนร้านอยู่ปิ่นเกล้าแล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอหลายปีมากๆมีวันหนึ่งนะครับเนี่ยแกโทรติดต่อมาเฮ้ยเขามีพระชุดหนึ่งจะขายผมแต่เป็นพระผมก็ดูเบื้องต้นเป็นร้อยปีเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพระที่ไม่ได้แพงมากนะเป็นเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ส่งไลน์มาให้ นี่เลยนะครับนี่ นะครับเป็นพวกร้อยปีแล้วก็วัดปราสาทพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีชุดวัดปราสาทอีกสามสี่องค์แล้วร้อยปีสามสี่องค์นะครับก็เป็นพระที่ไม่ค่อยแพงมาก แล้วก็ ผมเองนะครับก็ดูทุกคนแล้วก็ซื้อทุกคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและหวังว่าอย่างยิ่งนะเพื่อนๆก็จะเมตตาส่งพระที่มีอยู่ที่บ้านเก่าไม่รู้ที่ดีหรือว่าดีไม่รู้วัดก็ตามแต่นะครับสามารถส่งมาให้ผมที่ ไลน์ แอท เค เอ็น พี เอ เก้าเก้า แล้วก็ส่งมาพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์พร้อมราคายิ่งดีนะครับผมถูกใจองค์ไหนจะรีบโทรกลับหาท่านทันทีนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่อยากจะให้ผมเช่าบูชาส่งรูปภาพพระมา แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของท่านพร้อมราคาด้วยยิ่งดีนะครับถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนผมติดต่อหาท่านทันทีนะครับจะได้รวดเร็วต่อการพิจารณานะครับ พระทุกองค์ที่ท่านส่งมาเราตรวจสอบเองทุกขั้นทุกตอนนะครับ และเราพบกันนะครับว่าเราจะ วันนี้จะได้ของดีทีเด็ดกลับมาไหมหรือว่าจะได้กลับบ้านกับร้านมือเปล่านะผมติดตามครับผม วันนี้นะครับผมได้นัดกับเฮียท่านหนึ่งไว้นะครับซึ่ง เป็นเฮียที่รู้จักกันนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่นนะครับแล้วก็ เขาเป็นคนที่ชอบหาพระ ตามบ้านมากนะครับแล้วก็ผมนะครับก็ได้มี การซื้อขายมาสมัยก่อนนะครับและช่วงเนี้ย อยู่ดีเขาก็นำพระที่เขาเก็บเป็นพระที่เอ่อราคาไม่แรงมากเป็น หลวงปู่โตนะครับที่ผมนับถือแล้วก็มีหลวงปู่โตวัดปราสาท เป็นพระหลวงปู่โตแทบหมดเลยนะครับแล้วก็ร้อยปีสามองค์นะครับ ก็เป็นพระรูปเหมือนร้อยปี พระราคาไม่แพงนะครับผมก็ซื้อนะครับก็อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับรับชมผมผมซื้อทุกองค์นะครับมีราคาให้ทุกองค์นะครับมีตัวเลขให้หมดนะครับถ้าผมถูกใจแล้วก็ สนใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมซื้อท่านทุกองค์แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมาหาผมหรือว่าอยากจะนำส่งพระให้ผมดูก็สามารถส่งมาที่ไลน์แอดผมได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างหน้าหน้าจอนะครับ ก็ในยุคนี้นะครับโควิดอย่างเงี้ยนะครับก็ไปไหนก็อย่าลืมสวมใส่แมสด้วยนะครับผมก็ออกมาจากบ้านเนี่ยผมก็ เว้นระยะห่างแล้วก็มาเดี๋ยวต้องรอเฮียก่อนว่าเขาจะมายังไงนะครับก็เจอครับ ก็ โอเคเลยนะครับในการ ไลฟ์นะครับก็ อยากจะเจอพระอยากซื้อทุกวันแหละครับนะครับ ตรงไหนที่มีโอกาสที่สามารถที่จะนำไปสู่การซื้อขายได้ เพื่อนๆก็ติดต่อให้ผมได้นะ ผมมีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านไม่ต้องเล่นพระเป็น ไม่ต้องดูพระเป็นนะครับ แค่ท่านแนะนำพรรคพวกพวกพ้องเพื่อนบ้านมา ท่านก็มารับตังค์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับผม ซื้อหนึ่งล้านท่านเอาไปเลย สองแสนบาทนะครับ เก๊แท้อยู่ที่ผมนะครับ ไม่สำคัญเลยนะครับ ท่านรับตังค์อย่างเดียวนะครับ สำหรับท่านที่จะติดต่อเอ่อพรรคพวกพวกพ้องที่มีพระเครื่องมาให้ผมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ร้านโทรได้เลยนะครับ อย่าได้เกรงใจนะครับ ส่วนใครที่จะให้ผมไปเหมาพระตามบ้านก็ยินดีนะครับ หรือท่านจะมาปรึกษาพระผมโดยที่ท่านไม่มีการจะนำมาขายแต่ปรึกษาเป็นแนวทางก็สามารถมาปรึกษาได้ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าคุยมาทางไลน์ก็ได้นะ แอท เค เอ็น พี เอ เก้าเก้า นะครับ ผมให้คำปรึกษาทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะ อยากจะเป็นความรู้ก็ดีนะครับ หรืออยากจะให้ผมมีคำปรึกษาเป็นการปรึกษาจากทางผมก็ดีนะครับ ท่านซื้อใครไม่สำคัญเลย ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกคนนะครับ ก็อ่ะมาแล้วครับเฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ โอเคนะครับ นี่ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้นัดเฮียไว้นะครับ ที่ปิ่นเกล้านะครับ มาดูพระชุดนี้เลยนะครับดูชุดนี้ ย่อยๆ หรือว่าพระราคาไม่แพงชุดนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ร้อยปีมีร้อยปีมีวัดประสาทนะครับตรงนี้เอาพระเอาเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับนี่เห็นไหมนะครับ เป็นพระที่ไม่แพงมาก ผมก็ซื้อนะครับ ก็ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็เป็นพระที่แท้และดูง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีวัดประสาทอยู่กี่องค์เนี่ย
สามองค์
วัดประสาทสามองค์ แล้วก็ร้อยปีสามองค์ ร้อยปีสี่องค์รวมถึงเหรียญด้วยนะ กี่บาทนะ กี่บาท
ห้า
จะหากล้องก่อนกล้องหาไม่เจอครับกล้องอยู่ไหนวะไปอยู่นี่ถือถือหน่อยถือหน่อยเออก็อยู่ในสภาพที่น่ารักนะครับ เป็นรูปเหมือน รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับร้อยปีนะครับรูปเหมือนสมเด็จโตร้อยปีนะครับในตรงนี้เลยสี่รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ แล้วก็วัดปราสาทอีกสามสี่องค์ เดี๋ยวทำการจ่ายตังค์นะครับ เพราะว่าก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็เฮียเขาเล่นพระดีเป็นพระแท้นะครับ เก็บเก่าเหรอเออนี่คืออะไร เก็บเก่า
ช้าช้าอยู่ได้
แท้ดูง่าย <laughs> ทำการจ่ายตังค์ เก้า อ่ะนับก่อนหนึ่งหมื่นบาท ราคานี้ขอกล่องด้วยนะนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนี่หนึ่งหมื่น ขอกล่องด้วยนะราคานี้
พวกกันพวกกัน
ราคานี้ต้องขอกล่องด้วยนะครับ เท่าไหร่ แปดห้าโอเค
ขอให้มีหลักๆแรงๆให้
หลักๆแรงๆเดี๋ยวให้ขอบคุณมากเฮียขอบคุณครับ ซื้อเจอทุกที่นะข้างถนนหรือว่าตรงไหนผมก็ซื้อทุกที่นะครับก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับพระถูกพระแพงหรือพระไม่แพงก็ตามแต่ ผมซื้อทุกองค์นะครับที่ผมดูชอบผมซื้อหมดนะครับ วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมผมในวันนี้นะครับ คนในคลิปอาจจะเป็นคุณนะครับอย่าลืมนะครับส่งภาพพระมาให้ผมนะครับ แล้วก็ ราคาพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ ไลน์ แอท คิว เอ็น พี อาร์ เอ เก้าเก้า นะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ แน่นอนนะ <laughs> โอเคเฮียครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี และแฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ กิจกรรมตรวจเช็คพระฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ก็มาหาผมได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนนะครับและอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับของทุกๆเดือนนะครับมาพบเจอผมได้นะครับส่วนท่านที่จะมาปะปายนะครับในวันพุธก็สามารถที่จะโทรสอบถามกับทีมงานหรือว่าโทรสอบถามที่ร้านก่อนนะครับว่า พบเจอผมที่ร้านกี่โมงนะครับ ส่วนแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านนะครับที่มีแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมานะครับก็เรียนเชิญนะครับผมมีให้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ส่วนแฟนเพจที่ ส่ง ไปรษณีย์ให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะพยายามดูให้เรื่อยๆนะครับส่งมาได้เลยนะครับผมจะมี ที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นไว้ให้ท่านนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับถ้าท่านแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมาผมมีให้ท่าน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากันเยอะๆนะครับ ผมอ้วนลอยฟ้ารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ